อุ๋งอิ๋งแสดงฤทธิ์พาพ่อเอกแม่หน่อยสร้างรายได้อีกทางโอ้โหเหลือเชื่อนะครับมันเป็นไปได้ยังไง อะไรจะขนาดนั้น <coughs> ที่น้องอิงสามารถทำได้ขนาดนี้ เรื่องอะไรสร้างรายได้อีกทางคืออะไรเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่นี่ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาอะไรให้ลูกสาวสาวสาว <coughs> ก็ สองสามวันมานี้นะครับน้องอิงพ่อเอกแม่หน่อยร่วมมือกันสร้างรายได้อีกทางที่ เป็นรายได้ สามารถที่จะตอบโจทย์ชีวิตได้อีกทางหนึ่งเลยครับ จะบอกว่าไม่ต้องไปรบกวนค่าแรงค่าเหนื่อยน้องเลยในการใช้ชีวิต เดินทางไปทุกวันนะครับรายได้ช่องทางนี้ที่เพิ่มมาเนี่ยสามารถที่จะ support การกินการอยู่ ของ น้องอิงด้วยแล้วก็พ่อเอกแม่หน่อย แอล จี รวมทั้งครูหมอนอิงที่เดินทางไปด้วยกันไม่ต้องควักกระเป๋าว่างั้นเถอะ โดยแค่ทำสิ่งนี้เท่านั้นเอง นะ บอสโจเป็นต้นแบบในการสร้างรายได้ออนไลน์ในหลายช่องทางให้กับลูกวงให้กับคนภายนอกรวมกระทั่งลุงนะเป็นเป็นบอสโจเป็นไอดอลในเรื่องการสร้างรายได้จากโลกออนไลน์ และเป็นแรงบันดาลใจให้ลุงบอสโจก็บอกได้ตรงๆเลยแต่ คนที่ทำให้ลุงอยากจะสร้างรายได้จากออนไลน์มากสุดหรือทำคลิปนั่นคือน้องอุ้งอิง ที่เป็นแรงบันดาลใจให้อยากทำข่าวเรื่องน้องอุ้งอิงเพื่อที่จะมาเล่าเรื่องราวแต่ละวันแต่ละแต่ละ day แต่ละวันให้ฟัง เมื่อคืนใครดูกลุ่มปิดก็แหมมันมากเลยในกลุ่มมีประเด็นเรื่องเข้าดูลิงก์เข้าดูไลฟ์สดไม่ได้ขาดขาดให้หายนะครับก็มีคนบ่นในกลุ่มพอสมควรแต่ก็ไม่เป็นไร คนดูกลุ่มปิดเมื่อคืนสัก หนึ่งพันแปดร้อย คนได้มั้งประมาณนั้นแหละ คนละร้อยสามสิบก็สองสามแสนสองแสนกว่าๆนะเป็นรายได้เสริมนะที่บอสโจ มีรายได้จากการรายได้ของวงสามแสนกว่าและอันนี้คือรายได้พิเศษ รับทันที นะเข้าบัญชีแบบโป๊ะๆเลยไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับใครไม่ต้องแบ่งให้ใครจ่ายแค่ค่าแรงช่างไลฟ์สดลุงว่าประมาณ สามหมื่น เนาะวันนึงอะ สามหมื่นก็ที่เหลือก็เป็นกำไรสองแสนหน่อๆแต่ก็อย่างว่าหนังไคอ้อเอาไปเยอะ <laughs> แล้วเชื่อว่า น้องอุ๋งอิงสามารถสร้างรายได้ให้กับบอสโจอีกเยอะอีกเยอะนะ ในกรณีที่หนังดังหนังปังเนาะนอกจาก งานจ้างแบบ คิวแน่นคิวเต็มแล้วก็งานพรีเซนเตอร์งานโอ้แก่ไอ้งานเท่าแก่น้อยงาน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่มีคิวน้องอิงเยอะแยะมากมายบอสโจก็มีส่วนต่างของรายได้แน่นอนผู้จัดการหรือผู้บริหารวงอ่ะ เขาจ่าย ห้าหมื่น อยากจะให้น้องอุ๋งอิง สี่หมื่นห้าพัน อะไรประมาณนี้ก็อาจจะมีส่วนต่างอันนี้คือความเข้าใจของลุงนะข้อเท็จจริงไม่รู้หรืออาจจะให้ลูกทั้งหมดก็ได้แต่ไม่แน่หรอกหลักการบริหารไม่ใช่แบบนั้นหลักการบริหารคือ เจ้าของ เจ้าของวงหรือเจ้าของค่ายอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ส่วนต่าง เหมือนกับค่ายค่ายไหเนาะค่ายไหก็มีส่วนต่างจาก ให้ลำไยเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายอะไรเท่าไหร่ก็จะประมาณนั้น แต่ที่สำคัญ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยสร้างรายได้ให้กับ คนรอบข้างมหาศาลมากมหาศาลลุงว่า เดือนหนึ่งเป็นล้านล้านเป็นล้านล้านบาทนะ คนที่มีรายได้จากการทำข่าวน้องอุ๋งอิ๋งคนที่มีรายได้จากการ เล่าข่าวหรือ ถ่ายทำเกี่ยวกับน้องอิ๋ง เยอะสุดก็คือเสียนนท์ตอนนี้เสียนนท์ บอสโจรายได้จากการโลกออนไลน์ทำข่าวน้องอิ๋งนะในในในแพลตฟอร์มสาวน้อยทั้งหมดนะ อ่าแล้วก็ พ่อกันชัยน้องเบียร์ แม่แก้มพอยุทธมีหกเข้าไปแล้วนะในวงนะพอยุทธแม่ติงที่อยู่ด้วยกันนะ อ่าใครล่ะ ที่เอาเยอะๆหน่อยคนตามเยอะๆหน่อย ดูที่ติดมุมปากทิศ อ่าพ่อเอก ไม่คนละเอกนะเอกที่เป็นนักร้องนะไม่ใช่เอกแม่หน่อยนะ แล้วก็แม่จินนะแม่ปิเนี่ยคือรายได้ที่อยู่ในวงเนี่ยเดือนหนึ่งหลายแสนนะหลายแสนแล้วแล้วรายได้นอกวงที่ทำข่าวเกี่ยวน้องอุ้มอิ่มมังกรอีสานบ่าวโจ้ช่องลุงอ้วนเองนะ นี่แหละ พลังของน้องอิงทำให้ขนาดนี้แล้วมาดูรายได้อีกทางหนึ่งที่น้องอิงสร้างให้กับพ่อกับแม่ ที่เป็นรายได้สามารถจุนเจือครอบครัวได้เลยเนาะแต่ก่อนไปฝากไว้หน่อยว่า ใครที่ ดูโทรศัพท์แล้วแสบตาสายตา ฝ้าฟางเวลาถอดแล้วเดินสู้แดดตายิบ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 มีปัญหาพวกนี้เราเกิดจากใช้แว่นตาที่ไม่ได้คุณภาพ แบบนี้ตามท้องตลาดห้าสิบ หกสิบบาทร้อยบาทมันไม่มีตัวกรองแสงสีฟ้ามันจะทำให้ตาเราแสบมันรวมแสงนะมันไม่ได้กรอง เห็นไหมแหงนยังไงก็ไม่มีมีแสงมันจะจ้าเข้าไปอีก ยิ่งถ้าขนาดเลนส์ไม่ถึงก็ไปกันใหญ่เลยนะลุง มีตัวช่วยมาสนับสนุนนี่ คือแว่นตาที่มีตัวกรองแสงสีฟ้าเห็นไหม เอาให้เห็นชัดๆนะเออมันอาจจะไม่ชัดเนาะ มันมีตัวกรองแสงสีฟ้าอย่างดีทำให้เรา สามารถที่จะ สู้แสงได้ นะ ทั่วไปมันไม่มีแต่ของลุงมันจะมี ทำตำแหน่งให้มันเห็นก่อนเดี๋ยวเราหาว่าไม่ไม่เห็น นะดูดิ มันไม่มีมันไม่ตัดแสง นะแต่ถ้ามองลึกๆลงไปตัดตัดแสงมันจะเห็นชัดเจนเนาะ มีตัวกรองแสงสีฟ้าในตัวอย่างดีนะครับอย่างดี ช่วยเราถนอมสายตาอันเนี้ยทั่วไปมันไม่มีนะ หนึ่งเก้าเก้าค่าส่งสี่เก้า หนึ่งเก้าเก้าค่าส่งสี่เก้าสนับสนุนได้ที่นี่สนับสนุนได้ที่นี่หนึ่งเก้าเก้าค่าส่งสี่เก้านะครับ พ่อหน่อยพ่อเอกแม่หน่อยนะครับมีรายได้เพิ่มขึ้น สองสามวันมานี้ไปดูคลิป เรียวคลิปที่ทำนะแม่หน่อยถ่ายน้องอิงกินกล้วยฟรีประมาณ หกเจ็ด วินะคนดูเกือบเกือบเจ็ดแสนคนแล้ว เจ็ดแสนวิวแล้วและพ่อเอกกินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เงาะน้อยดึงชามก๋วยเตี๋ยวออกคนดูสี่แสนกว่า รวมสองคลิปนะล้านกว่าวิว รายได้ก็หลักหมื่นนะครับหลักหมื่น เดือนหนึ่งเฉลี่ยแล้วทำคลิปที่มีรายได้เพิ่มมาจากรายได้วงอย่างอื่นรายได้จาก YouTube รายได้จากคลิปอันนี้ ลุงว่าเดือนหนึ่งสามถึงสี่หมื่น พอค่าเดินทางพอค่าน้ำมันพอค่าใช้จ่ายพอค่าโน่นนี่นั่นโดยไม่ไปยุ่งค่าใช้จ่ายของลูกสาวเลยนี่แหละลุงถึงได้บอกว่าพลังของอุ๋งอิ๋ง ทำให้พ่อเอกแม่หน่อยรวยขึ้น มีรายได้อีกทางหนึ่ง นะเป็นทางที่กินได้ยาวด้วยตอนนี้โดยเฉพาะแพลตฟอร์มอันนี้นะที่บอสโจปั้นนี่โอ้โห หนึ่งล้านคนติดตามไปแล้วแพลตฟอร์มนี้นะ แล้วก็ทุ่มแบบสุดๆเพียงไม่กี่วัน สองหมื่น กว่าคนใช้เวลาอาทิตย์เดียว คนติดตามทะลุล้านอ่ะ ก็ถือว่า เป็นการสร้างรายได้ที่มั่นคงและก็ดีอีกช่องทางหนึ่งเป็นผู้นำให้กับองค์กรในการทำคลิปแบบนี้นะ นี่แหละครับ จะมาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องมีจุดเริ่มต้นก็คือบอสโจ จุดเชื่อมต่อก็คือ น้องอุ๋งอิ๋ง จุดถัดไปก็คือสองพลังบวกกันเป็นบอสโจอุ๋งอิ๋งทำให้จุด เริ่มต้นจุดเชื่อมต่อและจุดถัดไป มีแต่จุดที่มัน มีแต่ความสุขมีแต่ความรวยมีแต่ความเฮงนะครับแม่หน่อยนี่รับลุงมั่นใจเลย เงินเข้าบัญชีโอนเข้าแบบ วันเนื้อปิ้งปังปิ้งปังปิ้งปังอ่ะทุกวันอ่ะ เข้าบัญชีแม่หน่อยนะไม่รู้ว่าบัญชีกรุงไทย บัญชีออมสินบัญชีไทยพาณิชย์ไม่รู้ว่ารวมทุกบัญชีเนี่ยวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองหมื่น แน่ๆจากมาลัยด้วยจากซื้อเสื้อด้วยจาก สารพัดที่จะไปอ่ะ นะ สุดยอดไหมล่ะลูกสาวคนเดียวทำให้พ่อแม่ดีขนาดนี้เนาะสุดยอดลุงก็อยากจะมีแบบนี้แหละ <laughs> เอา เป็นอะไรที่มีความสุขเลยอยากมาเล่านะครับเพราะอุ๋งอิ๋ง ทำให้มีสิ่งนี้ ใครมาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่นะครับเนี่ยเนี่ยอยู่ที่ตำบลโคกกระบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญบอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องอิงมีส่วนลดให้คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วแล้วเจอคลิปหน้าบ๊ายบาย <laughs>